สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตพามาแนะนำรถยนต์สำหรับครอบครัวนะครับ เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Everest 2.5 XLT Limited นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2011 เจ้าของมือเดียว สภาพเดิมมากๆนะครับคันนี้ตัวถังสีเดิมทั้งคันสีไม่เคยทำเรียกว่ารถน็อตไม่ขยับดีกว่านะครับ รายละเอียดสีสันภายนอก คันนี้สีเนี่ย ผมให้ไปเลยประมาณ 90%นะครับ สีขาวหล่อๆ เงาๆ เลยนะครับ ด้านหน้าของรถนะครับโคมไฟคู่หน้าเนี่ยก็เป็นของเดิมนะครับ กระจังหน้าของเดิมนะครับผม แล้วก็พร้อมกับสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ ระบบไฟส่องสว่างทุกดวงใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ด้านข้างนะครับผมบันไดข้างซ้ายขวาของตัวรถมีมาให้ครบนะครับ ของเดิมตรงรุ่นกันสาดประตูทั้ง 4 บานก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีแบบว่าเป็นลายงานะครับ กระจกมองข้างตัวนี้ก็ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ปรับพับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันนะครับ แล้วก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับผมอันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ลายไม้ยังสวยนะครับ อุปกรณ์ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อเลยครับ ตัวนี้เบาะที่นั่งมีทั้งหมด 3 แถวนะครับแต่ดูเบาะแถวที่ 2 ก่อน พื้นที่ของเบาะแถวที่ 2 เนี่ยผมว่าเป็นรุ่นที่ กว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับ เพดานสูงโปร่งนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับฝ้าเพดานพรมนะครับพรมที่พื้นไม่มีคราบสกปรกนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ผ้ายางนะครับ เดี๋ยวใส่ผ้ายางให้ ขยับมาดูที่ด้านท้ายนะครับ รถปี 2011 นะครับ แต่เอกลักษณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ร่วมสมัยนะครับ เพราะว่ายางอะไหล่ก็ถูกติดตั้งไว้บริเวณนี้นะครับ ฝาครอบยางอะไหล่ติดตั้งมาครบนะครับ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีแตก ไม่มีชำรุดนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็จะเปิดแบบตู้เย็นนะครับ เปิดปิดง่ายนะครับ หลังหัวน็อตเดิมๆนะครับ แล้วก็เบาะแถว 3 นะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกัน แล้วก็มันจะปรับพับได้นะครับ ปรับได้เป็น2 step อย่างนี้นะครับผม เผื่อไม่มีคนนั่งนะครับ เดินทางไกลๆนะครับ ด้านหลังใส่สัมภาระใส่อะไรได้เยอะมาก แล้วก็รุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งจะเป็นแอร์ราวที่เพดานนะครับ เบาะแถว 2 แถว 3 เนี่ยมีแอร์มาให้แล้วนะครับ เดินทางไกลๆนะครับ นั่งแถวตอน 2 ตอน 3 เนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะครับ มาดูแม็กและยางกันต่อนะครับ คันนี้เนี่ยได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เป็นยางดันลอปปี 2022 นะครับ ดอกยังเต็มๆหนาๆอยู่เลย ส่วน ล้อแม็ก เป็นล้อแม็กของ Ford Everest ตัวโฉมใหม่กว่านี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แม็กทุกวงไม่มีรอยนะครับ แม็กยังแบบว่าเงาเงาสีสวยๆทั้ง 4 วงนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับคัสซีใต้ท้องนะครับ ก็ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ คือเป็นรถที่ใช้งานในเมืองจริงๆนะครับ คัสซีไม่มีผุนะครับ ไม่ใช่รถที่อยู่ในย่านน้ำเค็มนะครับคัสซีต้องพ่นกันสนิมทุกปีอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ พิเศษนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูครับตรงนี้ เครื่องเสียงคันนี้ก็อัปเกรดมานะครับ จอกลาง นะครับ ใช้งานได้นะครับ ดูหนังฟังเพลง มีลูกมีหลานก็เปิดการ์ตูนให้ดูได้ นะครับ จอเพิ่งติดมาใหม่ๆเลยนะครับ ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้หมดนะครับ ดู แล้วก็มันจะลิงก์กับจอด้านหน้าด้วยจอด้านหน้าเป็นจอ Android นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้านะครับพวงมาลัยของเดิมหุ้มหนังนะครับผม สภาพของพวงมาลัยก็ ยังดีนะครับ หนังไม่เปื่อยหนังไม่ลอกจับแน่นกระชับมือนะครับ ตัวนี้ได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เครื่องเสียงที่บอกไปตัวนี้เป็นจอ Android นะครับ จะเชื่อมต่อลิงก์กับจอกลางเมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual นะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกหน้าต่าง4บานขึ้นลงได้ครบนะครับ ส่วนเลขไมล์นะครับคันนี้ก็ วิ่งไป 221,000 กว่ากิโลเมตรครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดในห้องเครื่องต่อ ดูโครงสร้างก่อนเลยนะครับ ที่บอกว่ารถน็อตไม่ขยับนะครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ นี่รอยอาร์ค ชัดแจ๋วนะครับ รูกลมๆนะครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยขันถอดซ่อมทำสีนะครับ การันตีว่าตัวถังเนี่ยสวยเดิมแน่นอนนะครับเพจต่างๆก็เป็นของเดิมนะครับเพจเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะมอกอยู่ครบ ส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับ เป็นเครื่อง DuraTorq 2,500 เทอร์โบนะครับ อัตราเร่งดีขับสนุกมากๆนะครับ นั่งกันเยอะๆ หลายๆคนเนี่ย 7-8 คนเดินทางไกลๆ รถไม่อืดนะครับ รถวิ่งดีมากๆ เครื่องยนต์ก็ตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งดัดแปลงอะไรอะไรมานะครับ เครื่องแน่นไม่หลวมนะครับ นี่ ชักก้านวัดมาไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ก็ควันไม่ดำด้วย เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ฟัง เครื่องเงียบนะครับ เสียงเพราะๆนะครับ เครื่องเสียงไม่เคกเสียงนิ่มๆนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถที่พร้อมใช้มากนะครับ ภาษีพรบเนี่ยผมเพิ่งต่อมาให้ใหม่นะครับ หมดอีกทีหนึ่งพฤษภา 2568 นะครับ ส่วนราคาขายของเจ้าคันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดราคาเอาไว้ที่ 279,000 บาทนะครับ รถเจ้าของมือเดียว Ford Everest ออโต้ขับ 2 นะครับ ตัวท็อปสุด ใครที่สนใจจะหารถครอบครัว 7 ที่นั่งเอาไว้ใช้งานในครอบครัวเอาไว้เดินทางท่องเที่ยวนะครับ หากสนใจก็ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์และก็ไลน์ด้านล่างนะครับ ติดต่อทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับพิกัดสำหรับดูรถนะครับ นัดดูได้ทุกวันผมอยู่ที่ซอยนวมินทร์74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปยังไงก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกับการรีวิวรถยนต์สภาพพร้อมใช้งานกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ